ต่อไปนี้แม่จะไม่ร้องกันนะลูกนะนะลูกนะ แม่จะขอร้องวันนี้วันสุดท้ายนะลูกนะต่อไปนี้แม่จะไม่ร้องแล้วน้องจะได้ไปสู่สุคตินะชาติหน้ามีจริงอะ ขอให้เราได้เกิดเป็นแม่เป็นลูกกันอีกนะลูกนะ เราขอให้หนูอายุยืน
วันนี้เป็นวันทำบุญครบรอบ100 วันการเสียชีวิต ของนายทัน อาภาขจร นักศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งข้อมูลระบุว่า เขา ดื่มสุราจนเมาขาดสติ และขับรถเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ผู้เป็นแม่เชื่อว่า วิญญาณของลูกอยู่ในร่างทรงผู้หญิงที่นั่งตรงหน้าเธอ และคอยบอกตลอดว่า แม่ อโหสิกรรม ไม่ว่าลูกจะเสียชีวิต ด้วยเหตุผลใดก็ตาม
คุณแม่อโหสิคุณแม่อโหสิให้ทุกอย่างบุญกุศลที่คุณแม่ทำมาคุณแม่ยกให้น้องอาร์ตคนเดียว คุณแม่ไม่ยกคุณแม่ไม่โกรธสักอย่างเดียวคุณแม่รักน้องมาก คุณแม่รักน้องที่สุดในโลกชีวิตคุณแม่ให้น้องได้
แม้จะผ่านมาแล้ว100 วัน แต่ร่องรอยของอุบัติเหตุและความสูญเสียที่เกิดขึ้น ก็ยังปรากฏอยู่ที่เสาไฟฟ้าต้นนี้
แยกกันไปอะครับ แยกกันไปตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ
อ๋อไปเที่ยวกันมาไหม
ผมไม่ทราบครับ แต่ผมไปมาครับ
เป็นลูกใครอ่ะรู้ไหมเขากำลังไปไหน
อะไรนะครับ
รู้ไหมว่าเขากำลังไปไหน
กลับบ้านนะครับ ไม่แน่ใจ
แล้วไปไหนมารู้ปะ
แม่ เพื่อน และคนใกล้ชิด ยังคงเห็นภาพเหตุการณ์นี้วนเวียนอยู่ในสื่อออนไลน์ ทำให้100 วันที่ผ่านมา ทุกคนยังไม่ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอบคุณมากครับผมนะฮะน้องเดี๋ยวแก้วหน้าขอพูดวันนี้หน่อยนะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่งจะเริ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงไม่กี่เดือนที่เข้ามาเป็นนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยจากคำชักชวนของเพื่อนและรุ่นพี่ และที่น่าสลดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ จุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุอยู่ที่ร้านเหล้าข้างมหาวิทยาลัยนี่เอง ที่เขากับเพื่อนได้ไปดื่มสังสรรค์ในงานวันเกิด จนเป็นต้นเหตุของความสูญเสียที่เกิดขึ้น โดยทางด้านขวาคือมหาวิทยาลัย และถัดมาเพียงไม่กี่ร้อยเมตร เป็นที่ตั้งของร้านเหล้าจำนวนมาก แม้จะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาแล้ว ร้านเหล้าก็ยังคงตั้งอยู่ ไม่มีใครมาจัดการกับปัญหาดังกล่าว
ก็สนิทกันมาตั้งแต่ม.1 ยันปีหนึ่งก็ตอนแรกก็อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมวันสุดท้ายก็อยู่กับผม
ไปด้วยกันเลยเหรอ
ไปด้วยกันครับก็เหมือนแบบก็ไปวันเกิดเพื่อนก็ไปตามสังสรรค์ตามธรรมดาเสร็จแล้วก็ไปกินต้มเลือดหมูเสร็จแล้วก็เหมือนแบบเขาออกตังค์ให้แล้วเขาก็พูดว่าแบบเอออาจจะเป็นมื้อสุดท้ายสำหรับเรานะก็แต่เหมือนพูดตลกตลกอะเสร็จแล้วก็ขึ้นรถกันก็แบบก็บอกเออไอ้ขับรถดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออขับกลับบ้านดีแล้วกันเออแล้วก็รู้ข่าวอีกทีเพื่อนโทรบอกว่าอาร์ตรถชนเสาไฟฟ้า
คนเราอย่าประมาทนะพี่จริงป่ะเออเพราะว่าประมาทก็อย่างเงี้ย จะเยอะ ใช่ต้องแบบว่าเออคือเราขับรถอย่างเงี้ยผมจะรู้เสมอไงว่าเออกินนะแต่ว่ากินได้แต่ว่าต้องแบบอย่าเละใช่อย่าเละ ครับ
พวกเขา ต่างฝากถึงผู้ที่จะดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ว่าควรมีสติ คิดให้รอบคอบ หลีกเลี่ยงได้ก็ควรกระทำ เพราะอาจนำมาซึ่งความสูญเสีย ทั้งทรัพย์สิน ความพิการ และการเสียชีวิต เหมือนกับเพื่อนของเขาเอง แม่ เลือกที่จะเก็บกระดูกของลูกมายาวนานถึง100 วัน โดยเลือกที่จะลอยอังคารในวันนี้ และหวังให้วิญญาณของลูกไปสู่สวรรค์ แต่ไม่ได้หมายความว่าการสูญเสียที่เกิดขึ้น จะจบแค่100 วัน แต่มันจะอยู่กับครอบครัวนี้ตลอดไป หากยังมีผู้ดื่ม ผู้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จะมีเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้เกิดขึ้น รายแล้วรายเล่า ไม่มีวัน จบสิ้น